สถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ก็ยังเป็นสิ่งที่เราน่ากังวลอยู่นะครับ วันนี้ PenRaf รีวิวก็มาชวนหาวิธีการในการตรวจวัดคุณภาพของอากาศด้านนอกนะครับ วันนี้ PenRaf รีวิวก็เลยมารีวิวเครื่องวัดฝุ่น PM สองจุดห้า แบบพกพานะครับของ Xiao Mi มาดูที่ตัวบรรจุภัณฑ์กันก่อนนะครับ ตัวบรรจุภัณฑ์ของเครื่องวัด PM สองจุดห้า ของ Xiao Mi กล่องก็จะเป็นกล่องกระดาษสีขาวอย่างที่เห็นนะครับ มีโลโก้ของ Xiao Mi อยู่นะครับ แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาของตัวเครื่องวัด รวมทั้งมีคุณสมบัติของเครื่องที่บอกไว้ด้านหลัง เรามาแกะกล่องกันนะครับ วิธีแกะก็ใช้คัตเตอร์กรีดตัวสติ๊กเกอร์ที่อยู่ด้านบนของตัวกล่องออกซะก่อน ถึงจะทำการเปิดกล่องออกมาดูสินค้าด้านในได้ ด้านนอกจะมีพลาสติกหุ้มอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ด้านในถึงจะเห็นตัวบรรจุภัณฑ์ของเครื่องวัดฝุ่น PM สองจุดห้า รุ่นนี้นะครับ เมื่อเราแกะซีลสติ๊กเกอร์ออกแล้วนะครับ เราสามารถแกะกล่องที่ด้านบนได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกนะครับ บริเวณด้านในก็จะมีถาดที่ป้องกันการกระแทกของตัวเครื่องอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ จะเห็นเครื่องวัด PM สองจุดห้า ของ Xiao Mi สีขาวนะครับ อยู่ที่ด้านในแบบนี้เลยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งที่ช่วยเราดึงตัวเครื่องออกมาจากตัวถาดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ด้านในมีอะไรบ้าง ด้านในก็จะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เรามาเปิดดูกันนิดนึงนะครับ ก็จะแนะนำเรื่องของวิธีการใช้งาน แล้วก็หน้าจอแสดงผลต่างๆนะครับ รวมทั้งคุณสมบัติของตัวเครื่องด้วย ก็จะบอกไว้ในคู่มือชัดเจนแต่ว่าเป็นภาษาจีน เรามาดูที่ตัวเครื่องวัด PM สองจุดห้า กันบ้างนะครับ ตัวเครื่องออกแบบได้กระทัดรัดขนาดกำลังดีนะครับ ขนาดสามารถพกพาได้ง่าย ตัวเครื่องจะเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ เป็น body หลักๆ ถือว่าทำได้ดีนะครับ มีคุณภาพที่ดีทีเดียว บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ จะมีกระดาษติดอยู่นะครับ เพื่อป้องกันรอยที่บริเวณหน้าจอหรือจอแสดงผลที่เป็น display ของตัวเครื่องนะครับ บริเวณหน้าจอจะเป็นสีดำนะครับ พร้อมกับมีตัวปุ่มกดอยู่หนึ่งปุ่ม ถ้าเรามาดูโดยรอบเนี่ยด้านบนจะมีตำแหน่งที่เราใช้ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเครื่อง ตรงนี้เป็นโลโก้นะครับ ด้านหลังเป็นบริเวณที่เจาะช่องไว้ซึ่งมีเซ็นเซอร์ ที่ใช้ตรวจวัดคุณภาพของอากาศนะครับ หรือค่าของ PM สองจุดห้า นั่นเอง ถ้าจะเปรียบเทียบขนาดนะครับ เปรียบเทียบกับมืออาจจะไม่ชัดเจน เพราะว่าแต่ละคนจะมีขนาดมือที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเครื่อง iPhone รุ่น Pro ก็ถือว่าเล็กกว่าเครื่อง iPhone อยู่นิดนึงนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราจะต้องชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเครื่องซะก่อนนะครับ โดยใช้ การชาร์จแบตเตอรี่ที่บริเวณด้านบนของเครื่องนะครับ ตัวพอร์ตที่ใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ การชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเครื่องนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีไฟกระพริบนะครับ ที่ตำแหน่งที่เป็นรูปของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการชาร์จนะครับ เราสามารถเห็นการชาร์จทั้งเปิดเครื่องและปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ในแบตเตอรี่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่เต็มลูกที่เป็นสีเขียว มาดูเรื่องของวิธีการใช้งานกันบ้างนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ เราแค่กดปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเพื่อให้เครื่องเปิดขึ้นมานะครับ ตัวเครื่องก็จะบอก ค่า PM สองจุดห้า ที่วัดได้ณขณะนั้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ เราก็จะบอกด้วยว่าเป็น PM สองจุดห้า รวมทั้งบริเวณใต้ PM สองจุดห้า นะครับ จะมี เส้นแถบสีเขียวอยู่ ซึ่งถ้าค่า มีค่าที่อยู่ในมาตรฐานนะครับ ก็จะเป็นสีเขียว ถ้ามีคุณภาพอากาศที่ แย่ลงนะครับ ก็คือมีค่า PM สองจุดห้า ที่สูงขึ้น ตัวขีดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ตามคุณภาพอากาศด้วยนะครับ บริเวณด้านล่าง ก็จะเป็นตำแหน่งที่บอกแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถปรับ ความสว่างของตัวดิสเพลย์ได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเองนะครับ จะสามารถปรับได้ประมาณ สาม ระดับ เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของการ ปรับความสว่างที่หน้าจอนะครับ เรากดที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปรับได้ สาม ระดับนะครับ ถ้ากดค้างไว้ก็จะเป็นการปิดเครื่อง ถ้ากดค้างไว้อีกครั้งก็จะเป็นการเปิดเครื่องขึ้นมา เราลองไปเปรียบเทียบกับค่าที่วัดได้ระหว่างเครื่องวัดแบบพกพานะครับ กับตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่บนเครื่องฟอกอากาศของ Xiao Mi นะครับ ก็จะได้ค่าที่มีค่าใกล้เคียงกัน ผมเอาไปลองวัดทั้งตัวเครื่องฟอกอากาศ Xiao Mi รุ่นเล็ก แล้วก็เครื่องฟอกอากาศ Xiao Mi รุ่นใหญ่นะครับ ค่าที่ได้ ก็มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เราลองไปวัดค่าที่ด้านนอกกันบ้างนะครับ บริเวณด้านนอก สภาพอากาศค่อนข้างแย่นะครับ ค่า PM สองจุดห้า ขึ้นไปเกือบเกือบหนึ่งร้อยเลยทีเดียวนะครับ ตัวขีดที่อยู่ใต้ PM สองจุดห้า ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ทำให้เราสังเกตได้ง่ายว่าคุณภาพอากาศบริเวณด้านนอกอาคาร ค่อนข้างที่จะอันตรายและต้องระมัดระวังนะครับ ใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลา